สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indie Channel นะครับแล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็มาสอนวิธีการเปลี่ยนนะครับเทมเพลตของ Messenger เนี่ยให้เป็นสีดำนั่นเองนะครับผมก็จากปกติจะเป็นสีขาวใช่ไหมฮะโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ข้อความได้เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นแฟนเพจ Indie Channel นะครับก็สามารถเข้ามาถูกใจไว้ได้นะครับก็ฝากถูกใจกันด้วยนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็สามารถกดติดตามนะครับ กดติดตามไว้นะครับแล้วก็กดค่าเริ่มต้นนะครับจะได้เห็นการแจ้งเตือนก่อนนะครับผมโอเคนะครับจากนั้นก็กดส่งข้อความนะครับอันนี้คือส่งข้อความหาใครก็ได้นะครับ ก็กดส่งข้อความไปนะครับ จากนั้นเราก็เปิดในข้อความใน Messenger เนี่ยนะครับก็กดไว้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับให้เรากดพิมพ์ข้อความนะครับผม แล้วก็ มาที่ตรงอีโมจิแบบนี้นะฮะกดที่อีโมจิแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็มาคลิกที่รูปหน้าหมีตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาให้เจอรูปพระจันทร์นะครับคือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นไม่เหมือนรูปในนี้นะครับแต่ว่านะครับให้ดูพระจันทร์ที่เป็นพระจันทร์ธรรมดาแบบนี้นะครับบางอันจะเป็นสีเหลืองธรรมดานะครับเราก็กดไว้นะครับแล้วเราก็กดส่งนะครับ วิธีเช็คง่ายๆเนี่ยคือเวลาเราส่งไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีพระจันทร์ร่วงลงมาเยอะๆแบบนี้นะครับอันนี้คือถูกต้องนะครับโอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้เรานะครับกลับไปหน้า Messenger เราหลักนะครับก็คือเป็น Messenger หลักตรงกลางอันนี้นะก็คลิกไปนะครับ นะครับแล้วเราก็มาคลิกตรงที่รูปเราตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเจอแบบนี้นะครับผมจะมีคำว่าโหมด dark ขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดโหมด dark ตรงนี้ซะเลยนะครับ ตรงนี้จะกลายเป็นสีดำแล้วนะครับแค่นี้เองเรียบร้อยแล้วนะครับเราลองกลับไปในแชทดูนะครับนี่นะครับเราลองเปิดแชทขึ้นมาจะเป็นสีดำแล้วนะครับอันนี้คือเอาไว้เล่นตอนกลางคืนได้นะครับจะได้ไม่แสบตานะครับโอเคแค่นี้เองง่ายๆนะครับก็สำหรับการเปลี่ยนเป็นโหมดสีดำหรือว่าโหมด dark นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยคืออาจจะยังใช้ได้ไม่ครบทุกเครื่องนะครับผมแต่ว่าส่วนมากก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะนะครับยังไงก็ลองไปปรับกันดูได้นะครับโอเคก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็นะครับถ้าไม่อยากพลาดนะครับแอปพลิเคชันดีๆนะครับหรือว่าการแนะนำต่างๆนะครับเกี่ยวกับแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับรวมทั้งนะครับการทำเงินนะครับจากแอปมือถือหรือเว็บไซต์ออนไลน์นะครับก็สามารถกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ